กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีหลายพื้นที่ในยูเครน เซเลนสกี้เผยรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่กว่า สามพัน ลำโจมตียูเครนในช่วงเดือนกันยายน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สิบห้า และ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบห้า และในช่วงเช้าของวันนี้ครับ กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตียูเครนในหลายพื้นที่ด้วยกัน ตามการรายงานได้ระบุว่า ในพื้นที่จังหวัดคาคิฟนั้นกองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีวิทยาลัยด้านการแพทย์ในจังหวัดคาคิฟ นี่เป็นจังหวะที่โดรนของกองทัพรัสเซียโจมตีวิทยาลัยด้านการแพทย์ในจังหวัดคาคิฟครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบห้า และนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้ทำการโจมตี ศูนย์การค้าในพื้นที่ภูมิภาคเคียฟเมืองหลวงของยูเครนด้วยครับ แหล่งข่าวเคียฟอินโฟของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพไฟที่กำลังลุกไหม้ศูนย์การค้าในกรุงเคียฟหลังจากที่กองทัพรัสเซียโจมตีครับ กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตี หน่วยกู้ภัยของยูเครนในกรุงเคียฟครับหลังจากนั้นไฟก็ลุกไหม้ และไฟได้ลุกลามไปยังพื้นที่จอดรถศูนย์การค้าในเคียฟ ในพื้นที่จังหวัดซาโปริเซียนั้นกองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีเข้าใส่กลางเมืองซาโปริเซียรวมทั้งโจมตีเข้าใส่เมืองในเขตจังหวัดซาโปริเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่า รถบรรทุกที่จอดอยู่ในซาโปริเซียได้รับความเสียหาย ประชาชนชาวยูเครนในซาโปริเซียเสียชีวิตไปสองรายและได้รับบาดเจ็บอีกกว่า สิบสี่ คน นอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้ทำการโจมตีเข้าใส่ หมู่บ้านที่อยู่ในจังหวัดเคอร์ซอนครับเป็นการโจมตีเข้าใส่บ้านเรือนของชาวบ้านและนอกจากนี้กองทัพรัสเซียโจมตีเข้าใส่พื้นที่ในจังหวัดเชนิฮิฟประเทศยูเครน การโจมตีดังกล่าวทำให้อาคารบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหาย และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สิบห้า และ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบห้า กองทัพยูเครนได้ส่งฝูงโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีพื้นที่สำคัญในรัสเซียครับ โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่โรงกลั่นน้ำมัน คาโซโว ในจังหวัดนิชนีนอฟโกรอดประเทศรัสเซีย การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้มีกลุ่มควันสีดำสีเทาพวยพุ่งออกมาจากบริเวณโรงกลั่นน้ำมันคาโซโว ฝูงโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานไปยังพื้นที่ซาราตอฟ ที่นี่เองครับ โดรนได้พุ่งทะยานเข้าใส่โรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียในซาราตอฟ ตามการรายงานได้ระบุว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นภายในโรงกลั่นน้ำมันซาราตอฟ และมีรายงานด้วยว่าโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ สามารถผลิตปิโตรเลียมกว่า ยี่สิบ ชนิด ทางด้านโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครนได้ออกมาแถลงการว่า กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตียูเครน โจมตีเข้าใส่พื้นที่พลเรือนไม่ใช่พื้นที่ทางทหาร และโจมตีเข้าใส่ ห้างสรรพสินค้าในกรุงเคียฟและพื้นที่อื่นๆของยูเครน นับตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมา จนถึงวันนี้ครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบห้า เซเลนสกี้ได้บอกว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โดรนจู่โจม โจมตียูเครน มากกว่า สามพัน ลำ และเซเลนสกี้ได้บอกด้วยครับว่าในวันนี้ หน่วยข่าวกรองของยูเครนได้บอกว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพื้นที่ด้านพลังงานในรัสเซีย หลังจากที่ยูเครนได้ทำการคว่ำบาตรระยะไกล เซเลนสกี้ได้กล่าวขอบคุณหน่วยปฏิบัติการโดรนของยูเครนที่มีความแม่นยำในการปฏิบัติการ และได้กล่าวขอบคุณโรงงานของยูเครนที่ได้มีการผลิตทั้งโดรนและมิสไซล์ และเซเลนสกี้ได้กล่าวด้วยว่าผู้นำของรัสเซียไม่มีความตั้งใจที่จะเป็นมิตรกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้วยท่าทีของรัสเซียที่เป็นแบบนี้ จึงทำให้เซเลนสกี้ได้บอกว่า ก็มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะหยุดรัสเซียนั่นก็คือการคว่ำบาตรรวมทั้งการคว่ำบาตรระยะไกลนั่นก็คือยูเครนใช้มิสไซล์และโดรนคามิกาเซ่โจมตีพื้นที่สำคัญในรัสเซียครับ เนื่องจากว่าในวันนี้ รัสเซียและเบลารุสได้มีการ ฝึกทหารครับมีการฝึกการซ้อมรบในเบลารุส และปูตินเองก็ไปที่นั่นรวมทั้ง บุคลากรคนสำคัญทางทหารซึ่งเป็น
I would like to thank you for participation.
ประเทศพันธมิตรของรัสเซียก็เดินทางไปตามคำ
Надеюсь, это было полезным
เชิญของปูตินครับ
I hope it was useful
с профессиональной точки зрения.
ตามการ เปิดเผยจากเครมลิ
from the professional point of view.
นได้บอกว่า
А с точки зрения установления
สำหรับบุคลากรทางทหารที่ไปร่วมรับ
такого высокого уровня доверия между нашими странами,
ชมการซ้อมรบของรัสเซียร่วม
But
это точно полезно.
กับเบลารุส ในประเทศ
from the point of view of high level of confidence and friendship between the countries, it's
เบลารุส นั้น ก็มีประเทศ อินเดีย บังกลาเทศ อิหร่าน บูกินาฟาโซ คองโก มาลี การซ้อมรบในครั้งนี้รัสเซียให้ชื่อว่าสพัดสอง ศูนย์สองห้า สำหรับโปแลนด์และประเทศพันธมิตรของโปแลนด์มีรายงานว่าก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทางด้านกำลังพลครับ
Government and political leadership.
นับตั้งแต่ที่กองทัพรัสเซีย ได้ใช้โดรนคามิกาเซ่
Thank you so much.
พุ่งทะยานเข้าไปยังโปแลนด์ โปแลนด์ก็ได้มีการตื่นตัวเห็นภัยคุกคามจากรัสเซียอย่างชัดเจนมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นเฉพาะภัยคุกคามที่กองทัพรัสเซียทำการรุกรานและโจมตียูเครน แต่ว่าหลังจากที่โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียพุ่งทะยานเข้าไปยังโปแลนด์นั้นก็ทำให้โปแลนด์ได้กลับมา เตรียมความพร้อมในการรับมือการโจมตีจากรัสเซียครับ รวมทั้งมีการส่งทหาร เข้าไปประจำการในพื้นที่ริมชายแดน โปแลนด์ เบลารุส โปแลนด์ รัสเซีย สำหรับการฝึกทหารนั้นในฝั่งของโปแลนด์และประเทศพันธมิตรก็มีการฝึกทหารเช่นกันครับ ในขณะที่รัสเซียและเบลารุส ก็ฝึกทหารเช่นกัน ก็เป็นการฝึกทหารที่อยู่ไม่ไกลกันมากนักครับ เป็นการฝึกทหารในการซ้อมรบ การซ้อมรบของรัสเซียกับเบลารุสนั้นก็คงจะทำให้ประเทศพันธมิตรเนโตเองก็ไม่ได้มีความไว้วางใจรัสเซียครับ เนื่องจากว่าก่อนที่รัสเซียจะยกกำลังพลรุกรานยูเครนในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นั้น รัสเซียก็ได้ไปทำการซ้อมรบในประเทศเบลารุสครับ ดังนั้นการซ้อมรบในครั้งนี้ของรัสเซีย ก็ทำให้โปแลนด์และประเทศที่อยู่ใกล้ๆกับเบลารุส ไม่ไว้วางใจท่าทีและการกระทำของรัสเซีย ดังนั้นจึงได้มีการเตรียมความพร้อมในด้านการป้องกันตนเอง รวมทั้ง เตรียมความพร้อมในการรับมือเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ